ชื่นใจ
ระเบิดคำสิเว้า มันว่าสิเซาเหล้าตั้งแต่เข้าพรรษาจนออกพรรษา มันก็ยังบ่เซา นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต หกโต เจ็ดโต แปดโต เก้าโต 10 โต 11 โต 12 โต เฮ้ย มาเปิดมาอิ่มหลายแท้เนาะ
ต่อ ต่อ เฒ่ากำลังม่วนเลย
มีคำสิเว้า สัญญากันว่าสิเข้าพรรษา
ก็เข้าอยู่เด้ล่ะ
พรรษาอยู่มื้ออื่นมื้อฮือเนี่ย มันมานี่เซาอยู่
เอ้า มันเอาพรรษาออกพรรษามันเป็นเรื่องของพระ เฮาเป็นมนุษย์บ่เกี่ยวกัน เฮาเป็นคน เฮาเป็นนี่ล่ะ บ่เกี่ยว มันเป็นเรื่องของพระเฒ่า
ข้อยก็รู้ว่าเป็นเรื่องของพระ แต่เจ้าน่ะมาสัญญากับข้อยอะ
สัญญาหยัง
สัญญาว่าสิเซาเหล้าเข้าพรรษา
เซาเหล้าอยู่ไส บ่ได้คิดว่าสิเซา
นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต หกโต เจ็ดโต แปดโต เก้าโต 10 โต 11 โต 12 โต เฮ้ย ไปดอกกูเบียร์
เฒ่า
แม่ง
ใกล้เบิดแล้ว ใกล้เบิดแล้วเฒ่า
เฮ็ดหยังบาดเนี่ย
เฮ็ดหยัง เฮ็ดการบ้านมื้อแลงแนว <laughs> เป็นไดสนใจขึ้นมาแล้วติเฒ่า
เฮ็ดการบ้านติเฒ่า มันเป็นหยัง คันมันเบิดแล้วมันสิได้เฮ็ดการบ้านติเฒ่า กินเบิดไว้แน่เฒ่าคั่นน่ะ
เดี๋ยวอย่าฟ้าว ใจเย็นๆ เฒ่า
ว้าว
อ่ะ ต่อ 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 ต่อ
นะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต ไปเฒ่า ไป ฟ้าวกิน
แนวร้องบ่ได้ติ แนวอื่นบ่ได้ติ จะทำไมต้องนะโมตัสสะด้วย โอ้ กูละงึดหลายดอก
เข้าพรรษาเนาะ
ของบ่คือเอ้ย บ่ บ่ บ่
เอาฟ้าวกินเถอะ
เออ
หาโดนแล้วนี่นะแม่
ฮะ
หาโดนแล้วนี่น่ะ
เว้าเล่นซื่อๆ เฒ่า อย่าคิดไปจริงจังโถ่เอ้ย เว้าเล่นซื่อๆ เออ
ไปดอก
ไป ไป ไป